โซบอสไลขออนุญาตนะคะโซบอสไล
อือฮึ
อย่าโซโบสไลนะ
ทำไมอะ
โซบอสไล
อะไร
เขาเคยพูดแล้วเรียกชื่อ
นักเตะ
ให้เกียรติเรียกชื่อลูกชายดิฉันให้ถูกต้อง
เขาอยู่ทั้งซาวบวกทั้งไลฟ์ซิกมาแล้วนะ
โซบอสไล
ไม่มีใครเปลี่ยนชื่อ
ก็บางทีเราได้ยินคนถามนี่นาว่าอ่านชื่อเขาว่าอะไรกันแน่เพราะบางทีมันมีโซโบสไลโซโบสไลเขาโซบอสไล
พอมาอยู่ไอลีกนี้ ต้องเปลี่ยน โอ้ย
นี่ไปนั่งฟังคำพูดของเขาอ่านชื่อตัวเองมาประมาณ 100 รอบโซบอสไล
ลำบากจริงๆเหรอ ไอทีมนี้มีปัญหานะตั้งแต่เดอะคุยเดอะคอยเดอะเขา
<laughs> เรียกน้องดอมเรียกน้องดอมเรียกน้องดอมก็ได้เรียกน้องดอมก็ได้หรือจะเรียกอย่างอื่นก็แล้วแต่ว่าน้องดอมเองก็บอกว่าเอาจริงๆเขาไม่เกี่ยงเรื่องตำแหน่งที่เล่นแต่ว่าตอนพักครึ่งเนี่ยคล็อปก็เองก็กระตุ้นนักเตะอย่างหนักนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
เป็นคือต้องบอกว่าโซบอสไลนี่แทบจะเป็น deal of the season ของลิเวอร์พูลเลยนะคะ
โอ้โหเล่น 5แมตช์ Deal of the Season
ไม่ได้ค่ะต้องบอกว่าเพราะว่าดิฉันเนี่ย
โอ้โห
เข้าข้างค่ะพูดตรงๆเลยว่าเข้าข้าง
เหนื่อย ออนไลน์ช่วยผมหน่อย5เกม Deal of the Season
deal of หรือจะเถียงไป
แล้วหลุยดีอาร์ตนี่มันโอ้โห
ดูสถิติข่าวดีอาร์มันฤดูกาลที่แล้วจะมาอะไรกันดูฤดูกาลนี้มีเซ็นมา3 คนจะให้เป็น
5 แมตช์
deal of the season ของลิเวอร์พูลได้ยังไง
คุณตัดสินแล้ว อย่างนี้เมสันเมาส์ผมไม่ต้องเกิด
เฮ้ยเขาบอกว่าอย่าเพิ่งใจเย็นๆเราออกอากาศอยู่ใจเย็นๆ
แก่เจ็บตายแล้ว อ๋อเหรออันนี้เขาเห็นเราออนไลน์ใช่ไหม
เขาบอกว่าใจเย็นๆ
ผู้หญิงครับคุณผู้ชมครับต่อให้กระเป๋าใบนี้มันจะแพงแค่ไหน
เขาบอกว่าใจเย็นๆแต่ถ้ามันอยากได้เราก็จะซื้อ
แต่เขาจ้องไว้แล้ว ถ้ามีคำว่า SALE
เดี๋ยวสาระที่พาดหัวกับที่พูดกันเนี่ยยังไม่สอดคล้องกันเลย
โอ้โห
คือเขาบอกว่า
ผมชอบ quote of the day ของคุณว่ะ
คล็อป กระตุ้น คล็อปกระตุ้นลูกทีมบอกว่าอย่ายอมแพ้เอ้ยไม่ต้องลงไปนี่วันนี้
โอ้ เหรอ
นะ
เดี๋ยวผมขอไปโพสต์ในออนไลน์หน่อยได้ไหมคุณนินาบอกโซโบสไล Deal of the Season
ใครเห็นด้วยกด1มาใน live chat หรือว่าหน้าเพจก็ได้ค่ะ
เฮ้ยเอาเว้ย เอาแล้วประเด็นคือผมไม่ได้ แล้ว
FC Girlfriend อยู่ไหนมากด 1หน่อย
ถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยผมจะไม่รอดอะไรไม่เหมือนกับผมเอาขาแหย่เข้าไปในบ้านใครสักคนหนึ่ง
เราเล่น
เขาบอกว่าแฟนลิเวอร์พูลจะได้บอกว่าเรื่องของตู
ก็ขำๆว่าไป